สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ค่ะ ดิฉันนางสาว Nattacha มินศรี วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของพระยากัลยาณไมตรีหรือฟรานซิส บี แซร์ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอนำเสนอให้กับอาจารย์ญาโนทัยคงคาทิพย์นะคะ ก็ไปเข้าเนื้อเรื่องกันได้เลยค่ะ พระยากัลยาณไมตรีเกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ที่มลรัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และได้เป็นศาสตราจารย์วิชากฎหมายของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ก่อนที่จะเข้ามารับราชการในประเทศไทยในตำแหน่งที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์แซร์มีบทบาทสำคัญในการปลดเปลื้องข้อผูกพันตามสนธิสัญญาเบาริงที่ไทยทำไว้กับประเทศอังกฤษในสมัยรัชกาลที่สี่ และสนธิสัญญาลักษณะเดียวกันที่ไทยทำไว้กับประเทศอื่นๆ ซึ่งฝ่ายไทยเสียเปรียบมากในเรื่องที่คนในบังคับต่างชาติไม่ต้องขึ้นศาลไทย และไทยจะเก็บภาษีจากต่างประเทศเกินร้อยละสามไม่ได้ ประเทศไทยพยายามหาทางแก้ไขสนธิสัญญาเสียเปรียบนี้มาโดยตลอด ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ามาจนถึงสมัยรัชกาลที่หก ปรากฏว่ามีเพียงสองประเทศที่ยอมแก้ไขให้ โดยยังมีข้อแม้บางประการ ได้แก่ สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกที่ยอมแก้ไขในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก และญี่ปุ่นยอมแก้ไขในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เมื่อดอกเตอร์แซร์เข้ามาประเทศไทยแล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนประเทศไทยไปเจรจาขอแก้ไขสนธิสัญญากับประเทศในยุโรป ดอกเตอร์แซร์เริ่มออกเดินทางไปปฏิบัติงานในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด การเจรจาเป็นไปอย่างยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเจรจากับอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งต่างก็พยายามรักษาผลประโยชน์ของตนเองเต็มที่ แต่เนื่องจากดอกเตอร์แซร์เป็นผู้มีวิริยะอุตสาหะ มีความสามารถทางการทูต และมีความตั้งใจดีต่อประเทศไทย ประกอบกับสถานภาพส่วนตัวของดอกเตอร์แซร์ที่เป็นบุตรเขยของประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสัน แห่งสหรัฐอเมริกา จึงทำให้การเจรจาประสบความสำเร็จ ประเทศในยุโรปที่ทำสนธิสัญญากับไทยได้แก่ ประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ สเปน โปรตุเกส เดนมาร์ก สวีเดน อิตาลี และเบลเยียม ยินยอมแก้ไขสนธิสัญญาให้เป็นแบบเดียวกับที่สหรัฐอเมริกายอมแก้ให้ ดอกเตอร์แซร์ถวายบังคมลาออกจากหน้าที่กลับไปสหรัฐอเมริกาในพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยแปดสิบหก แต่ก็ยังยินดีที่จะช่วยเหลือประเทศไทย ดังเช่น ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน ดอกเตอร์แซได้ถวายคำแนะนำเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมือง และแนวทางแก้ปัญหาต่างๆ ตามที่ทรงถามไป และยังได้ร่างรัฐธรรมนูญถวายให้ทรงพิจารณาด้วย จากคุณงามความดีที่ดอกเตอร์แซมีต่อประเทศไทย จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยากัลยาณไมตรี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และต่อมาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รัฐบาลไทยได้ตั้งชื่อถนนข้างกระทรวงต่างประเทศ ว่าถนนกัลยาณไมตรี พระยากัลยาณไมตรี ถึงแก่อนิจกรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า อายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี แล้วก็มาถึงช่วงของเรื่องน่ารู้กันนะคะ ดอกเตอร์แซ เป็นชาวตะวันตกคนที่สองที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยากัลยาณไมตรี ชาวตะวันตกคนแรกที่เป็นพระยากัลยาณไมตรี เป็นคนอเมริกันเช่นเดียวกับดอกเตอร์แซ มีนามเดิมว่า เจน ไอเวอร์สัน เวสเทนการ์ด เข้ามารับราชการในประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ห้า และรัชกาลที่หก โดยในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นผู้ช่วยที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน หลังจากนั้นเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จึงกราบถวายบังคมลาออกกลับไปสหรัฐอเมริกา เวสเทนการ์ด ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยากัลยาณไมตรี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ และถึงแก่กรรมเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับประวัติของพระยากัลยาณไมตรี หรือฟรานซิส บี แซ ก็ขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ